สวัสดีครับทุกคนครับพรรธน์พลออนทัวร์ครับคลิปนี้ ผมกำลังเดินทาง หาที่ตั้งแคมป์อีกแล้วนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอน้ำปาดนะครับ อำเภอน้ำปาดทาง ตอนใต้ของอำเภอน้ำปาดนะครับ ติดกับอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ ขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านนาก่ำตำบลน้ำไคล้อำเภอน้ำปาดอุตรดิตถ์ จะพาทุกคนไปกางเต็นท์นอน ที่ริมนา ตามไปดูกันนะครับ ลูกลังครับ นี่เลย ทางลูกลัง มากมายด้วยอุปสรรค ที่เขาแต่งเพลงไว้ก็จริงๆนะเพราะว่า อุปสรรคของทางลูกรังนี่หนึ่งก็คือ ถนนเป็นฝุ่นนะครับสองก็ถนนก็ไม่ดีไม่เรียบ อ๋อ มีลุยน้ำด้วยนิดนึง ได้อารมณ์เลยฮะ มีลุยน้ำด้วย โอ้โห เห็นลุยน้ำแบบนี้นึกถึงบรรยากาศที่ บ้านน้ำหมันเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนไป ไปดูที่ บ้านห้วยต้นก้อนะลุยน้ำเป็นสิบ กว่าครั้งกว่าจะไปถึงที่พักเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปต่อๆไปนะฮะรอติดตามชมครับทุกคน สายลุยจริงๆลุยได้ทุกที่ที่มีทาง ให้ภาพบรรยาย ให้ภาพฟ้องเอาก็แล้วกันนะครับทุกคนว่าลุยขนาดไหน ความจริงถ้าสะพาน ไม้ ไม่ขาดนะครับน้ำไม่พัดสะพานไม้ ประมาณจากบ้านพี่แกมาที่ห้างประมาณหนึ่งกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ สะพานขาด ไปไม่ได้ก็ต้องอ้อมอย่างเดียวฮะประมาณสิบกิโลจากหนึ่งกิโลเมตรกลายเป็นสิบกิโลเมตรนะฮะอ้อม เข้าป่าเข้าพงเข้าดอยนะขวามือก็เป็นป่าเป็น เป็นเขา แต่ว่าไม่ใช่เขาใหญ่หรอกเขาลูกเล็กๆ ก็เป็นห้างนาทั่วไปของชาวบ้านตามชนบทนะครับ ที่ชอบมาปลูกห้างอยู่กลางนา บางครั้งบางทีก็ เบื่อชีวิตในหมู่บ้านแล้ว เสียงดัง อึกทึกคึกโครม ก็มาอยู่ ตามห้างนาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเนี่ยนะขวามือเนี่ยเลี้ยงควายนะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายบางทีอยู่กลางนาก็ขุดสระนะขุดสระเลี้ยงปลา ปลูกผักก็ว่ากันไป ดงลุยมันอีกแล้วครับ มันสำปะหลังครับสองข้าง ไปได้เรื่อยๆครับตราบใดที่ยังมีถนน ตราบใดที่ยังมีทาง นอกจากสะพานขาดเท่านั้น ต้องทิ้งจังหวะหน่อยหนึ่งนะฝุ่น ฝุ่นไม่พอครับมีขี้วัวแถมอีกต่างหาก รถอบตก็ไม่เอาน้ำมาลดให้เนาะ <laughs> ใกล้จะถึงแล้วคิดว่านะ ความรู้สึกผมว่าใกล้จะถึงแล้วล่ะ วันนี้ดวงพระจันทร์เต็มดวงเลย อ่าถึงแล้วครับ พร้อมกับถึงพร้อมกับฝุ่น ตรงตามที่ผมดู จี พี เอส ไว้ไม่มีผิดเลยนะ ผมเคยมาครั้งหนึ่งตอนนั้นเอาขี่รถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งมาเข้ามาช่วงหน้าฝน ถามว่ามีไฟฟ้าไหมไม่มีอะไฟฟ้า แต่มีไฟแสงสว่างก็แล้วกัน มีสระปลาด้วยครับ เมนูวันนี้ ทอดแหปลามาย่าง <laughs> ลุย พรรธน์พลออนทัวร์ พรรธน์พลคนรากหญ้า ยูทูบเบอร์สายลุยต้อง ลุยทุกพื้นที่นะ
มามา มาเด็กๆพี่สิรินะมันหวงกินไอเสือไม่สู้
กำกำหมา
เอาครับเอาไว้ห่าง
มันก็ได้
ฮะ
ไม่ได้งานนี้
ที่ได้ดูคลิปนะผมผมนอนอยู่ใน แม่น้ำโขง
อืม
เอ้คลิปนี้มาคลิป
นอนอยู่ในแม่น้ำโขง
นอนในแม่น้ำโขงเลยนะ
นี้นา คลิปนี้นาที่บริเบิง
ที่อำเภอเขมราฐอ่าที่ อำเภอโพไซ